สำหรับท่านที่กำลังมองหาต้นไม้เพื่อช่วยสร้างขอบเขตแยกส่วนพื้นที่ออกจากกันและกัน โดยใช้ต้นไม้เป็นแนวรั้ว และที่สำคัญก็คือควรจะมีดอกที่ให้กลิ่นหอม แล้วก็ดอกเหล่านั้นยังสร้างความน่าสนใจให้กับพุ่มไม้ของเราด้วย แล้วก็ต้นโมกลาหรือโมกบ้านเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลย แต่จะต้องมีความเข้าใจในการปลูก แล้วก็การเลี้ยงดูของเขาสักนิดหนึ่งจะทำให้ได้ทรงพุ่มที่สวยงามแบบนี้ เราไปดูรายละเอียดในการที่จะปลูกเจ้าโมกลาให้ได้เป็นแท่งเป็นแนวแบบนี้กับมือเย็น108 พันไอเดียครับ ก่อนอื่นเราต้องไปทำความเข้าใจก่อนเลยนะครับว่าเจ้าโมกลาหรือโมกบ้านนั้น แท้ที่จริงแล้วเขาไม่ใช่ต้นไม้ที่มีความสูงอยู่ขนาดนี้ สามารถจะเจริญเติบโตเป็นไม้พุ่มสูงก็คือสูงไปถึงได้3 เมตร แล้วก็รวมไปถึงปล่อยเขาตามธรรมชาติก็สามารถจะเป็นไม้พุ่มที่แผ่กว้างออกไป แล้วก็ให้ทรงพุ่มกว้างอุดมไปด้วยใบแบบนี้ เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กได้เลยครับอย่างไรก็ตามคุณสมบัติประการที่2นี้ก็ทำให้เรามั่นใจได้ว่าเจ้าโมกลาหรือโมกบ้านนั้นสามารถจะปลูกมาเป็นไม้พุ่มที่ทำหน้าที่เป็น
Okay.
hedge หรือเป็นรั้วเตี้ยๆสามารถจะแบ่งกั้นพื้นที่ออกจากกันได้ โดยที่มีพุ่มใบทึบสามารถจะป้องกันแนวสายตาที่จะมองทะลุผ่านพุ่มไม้ต่างๆเหล่านี้ เข้าไปเห็นพื้นที่ที่เราต้องการสงวนไว้ได้ดีมากๆ เพราะว่าจะมีการแตกยอดแตกใบใหม่ๆ ออกมาอยู่อย่างต่อเนื่อง และคุณสมบัติข้อที่2นี้ก็คือ เขาเป็นต้นไม้พุ่มที่มีการแตกกิ่งก้านสาขาออกไปเยอะจำนวนมาก และนอกจากนี้คุณสมบัติประการที่3 เจ้าต้นโมก เมื่อเรายิ่งตัดเขาก็จะยิ่งแตกยอดใหม่ตามกลไกของธรรมชาติ ที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการตัดยอดออกไปแล้ว ตัวฮอร์โมนที่ส่งจากยอดออกมาเพื่อข่มตาข้างอยู่นี้ก็จะมีอิทธิพลที่หมดไป ก็ทำให้ตาข้างที่อยู่บริเวณตามซอกใบต่างๆ เหล่านี้ ก็สามารถจะแตกพุ่มใบออกมาใหม่ได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าเจ้าโมกทำไมเมื่อเราตัดไปแล้ว เขายังคงสามารถให้พุ่มใบที่เขียวขจีในลักษณะนี้ได้นั่นเองครับ คุณสมบัติข้อที่ 4 หรือเรื่องที่เราควรรู้ในเรื่องที่ 4 เกี่ยวกับต้นโมกก็คือ เขาเป็นต้นไม้ถิ่นในบ้านเราเอง จึงสามารถเจริญเติบโตได้ดีในสภาพแวดล้อมแบบบ้านเรา ซึ่งมี 3 ฤดูก็คือร้อนฝนหนาว และในช่วงฤดูหนาวกับฤดูร้อนนี่ที่คนไทยเราเรียกว่าฤดูแล้งนั้น ก็เป็นเพราะว่าในสภาพฤดูกาลนี้จะมีปริมาณน้ำตามธรรมชาติน้อยมากๆ จึงทำให้ต้นไม้หลายต้นเลยที่นำเข้ามาจากต่างประเทศไม่สามารถจะเจริญเติบโตอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ เป็นเพราะว่ามีน้ำที่เติมเข้าไปตามธรรมชาติน้อยนั่นเอง ในทางกลับกันเจ้าโมกนั้นคุ้นชินกับสภาพแวดล้อมในบ้านเราในลักษณะนี้ที่ตามธรรมชาติที่เขาเกิดขึ้นในพื้นที่หัวไร่ปลายนา เราก็จะพบว่าเจ้าโมกแม้ว่าเราจะไม่เติมน้ำให้เขา เขาก็สามารถจะทนอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมแบบนั้น อย่างไรก็ตามในการที่เรานำมาปลูกในบ้านเรือน และเราต้องการพุ่มใบที่เขียวขจีขนาดนี้ แนะนำว่ารดน้ำต่อเนื่องไปเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเลยนะครับ คุณสมบัติประการที่ 5 หรือเรื่องน่ารู้ประการที่ 5 เกี่ยวกับต้นโมกลาในการที่จะนำมาปลูกเป็นแนวรั้วนั้น ถึงแม้ว่าตัวเขาเองสามารถจะเจริญเติบโตสูงไปได้ 3-4 เมตร หรือแม้กระทั่งเราจะปล่อยเขายืนต้นขึ้นไป แล้วก็กลายมาเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ในทางกลับกันถ้าเราจะปลูกเขาไว้แล้วก็มีการตัดควบคุมทรงพุ่มเขาไว้ ก็เป็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่มีความสามารถในการทนทานต่อการตัดแต่งกิ่ง ก็คือเขาสามารถจะเจริญเติบโตอยู่ในระยะที่เราต้องการควบคุมไว้นั่นเอง อย่างไรก็ตามไม่ควรจะปลูกเขาให้มีระยะความสูงน้อยเกินไป หรือในบางครั้งก็ปลูกแบบมีระยะที่แคบเกินไป ขยายความดังนี้ครับ อย่างพุ่มนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็มีความสูงประมาณสัก1เมตร20ถึง1เมตร50เซนติเมตรแต่ถ้าเราปลูกเขาเพียง 60 เซนในระยะนี้นี่นะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือเขาก็ไม่สามารถจะเจริญเติบโตให้ความสวยงามได้อย่างเพียงพอ เนื่องจากว่าตัวใบเขามีขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับ นอกจากนี้แล้วการที่เราปลูกในระยะที่แคบเกินไป เช่น มีความกว้างของทรงพุ่มประมาณสัก 60 เซนติเมตร ระยะของใบที่จะสามารถให้พุ่มใบแน่นได้นั้น ก็จะน้อยเต็มทีก็จะไม่สวยงามเลยครับ ในระยะที่เหมาะสมก็ตั้งแต่ 1 เมตรเป็นต้นไป และบางสถานที่ก็มีการปลูกเจ้าโมกลาหรือโมกบ้านเนี้ยสูง 3-4 เมตรได้เลย เป็นต้นไม้ที่สามารถจะปลูกเป็นแนวรั้วในลักษณะนี้ได้หลากหลายความสูงเลย แต่เตี้ยมากก็ไม่ดีนะครับ และคุณสมบัติสุดท้ายที่สนับสนุนให้ท่านสามารถจะเลือกใช้เจ้าโมกลาหรือโมกบ้านไปเป็นรั้วไม้ที่ทำหน้าที่ทั้งในการแบ่งแยกพื้นที่ออกจากกัน
Okay.
รวมไปถึงเป็นแนวสกรีนสายตา หรือแบ่งขอบเขตพื้นที่ออกจากกันนั้นแล้ว เจ้าโมกรานั้นยังมีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือเขาเป็นต้นไม้ที่ให้ดอกในลักษณะของช่อกระจุกแบบเนี้ยตลอดทั้งปีเลย แต่ในช่วงฤดูแล้งก็อาจจะให้เพิ่มมากขึ้นหน่อยอย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยเต็มไปด้วยดอกของเจ้าโมกลาเลย แล้วดอกของเขาก็มีกลิ่นหอมด้วย ซึ่งชื่อและก็คุณสมบัติของไม้ที่มีกลิ่นหอมเนี่ยก็สะท้อนจากชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาด้วยว่า Wrightia religiosa ซึ่งคำว่าชนิด religiosa เนี้ยก็เป็นต้นไม้ที่ใช้ในพิธีกรรมหรือปลูกอยู่ในวัดในวาอาราม ซึ่งพบว่ามีกลิ่นหอมให้ความทรงจำที่ดีมากๆที่เกี่ยวข้องกับทางศาสนานั่นเอง อย่างไรก็ตามข้อมูลของเจ้าต้น Wrightia religiosa หรือโมกลาโมกบ้านมือเย็นทำคลิปไปแล้วนะครับ ท่านสามารถจะไปกดที่การ์ดแล้วก็ไปดูข้อมูลเชิงลึกจากคลิปนั้นได้เลย เคล็ดลับอย่างหนึ่งที่จะทำให้โมกลา หรือเจ้าโมกบ้านนั้นสามารถจะออกดอกได้อย่างต่อเนื่องขนาดนี้ เราก็ต้องควบคุมน้ำและความชื้นให้ดีเลยนะครับ ก็คือเราต้องเข้าใจสภาพแวดล้อมในการเติบโตตามธรรมชาติของเขาว่าในช่วงฤดูแล้งแบบนี้จะเป็นช่วงที่มีน้ำน้อย แต่ไม่ถึงกับเราจะต้องทิ้งหรืองดน้ำเข้าไปเพื่อกระทุ้งให้เขาเกิดการออกดอกในลักษณะนี้นะครับ เรายังคงให้น้ำเขาได้อย่างต่อเนื่องในทุกๆวันอย่างน้อยวันละ1ครั้ง ตัวดอกเขาก็จะออกได้อย่างต่อเนื่องอย่างนี้เช่นเดียวกัน และอย่างที่2ที่สำคัญมากๆ แถวหรือแนวรั้วไม้ของท่านที่ท่านปลูกอยู่นั้น ควรจะอยู่ในพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันเป็นดีที่สุดเลย อย่างพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะพบว่าถึงแม้ว่าจะมีตัวอาคารที่สูง 4-5 เมตร อยู่ไกลเขาออกไปประมาณสักเกือบ10 เมตร แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีไม้ยืนต้นด้วย แต่พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็ได้แสงแดดอย่างน้อยทัก 8-6 ชั่วโมงต่อวัน นั่นก็การันตีแล้วว่าตัวเขาเองสามารถจะสังเคราะห์แสงสร้างอาหารได้อย่างเพียงพอ และที่สำคัญก็คืออาหารเหล่านั้นก็จะไปสนับสนุนให้เขาสามารถจะสร้างดอกที่สวยงามในลักษณะนี้ได้นั่นเอง อีกสิ่งหนึ่งในการดูแลรักษาที่สำคัญเลยนะครับ พยายามให้ปุ๋ยคอกอย่างต่อเนื่องเลย ถ้าเป็นไปได้ในทุกๆเดือนนะครับ ก็โรยหรือสาดเข้าไปที่ใต้บริเวณโคนต้นนี่แหละ ก็จะทำให้เขามีธาตุอาหารในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเขาอย่างเพียงพอ อีกประการหนึ่งครับสำหรับต้นไม้ที่ออกดอกอยู่แล้วในช่วงระยะนี้ที่ให้ดอกสวยงามแบบนี้ มือเย็นแนะนำเลยครับว่าอย่าเพิ่งทำการตัดแต่งกิ่งในช่วงฤดูแล้ง เราปล่อยให้เขาออกดอกไปในลักษณะนี้แหละ แล้วพอเริ่มเข้าฝนเราค่อยตัด แต่งกิ่งให้เขาเป็นแท่งเป็นแนวอยู่ในระยะที่ต้องการ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าในระยะของช่วงฤดูแล้งนี่นะครับ อัตราการเจริญเติบโตของโมกจะลดน้อยถอยลงกว่าช่วงฤดูฝนที่มีน้ำดีๆ นั่นหมายความว่าถึงแม้ว่าเขาจะเจริญเติบโตต่อเนื่องไป แต่ระยะที่เกินจากแนวที่เราต้องการนั้นก็จะเกินออกมาไม่มาก ประกอบกับเมื่อพิจารณากับดอกที่เราเห็นอยู่นี้ เราก็อยากเห็นดอกที่ตัดไปกับพุ่มใบสีเขียวได้อย่างงดงาม เราเก็บรักษา สภาพความสวยงามนี้ไว้ก่อน แล้วเข้าใกล้ฝนเราค่อยตัดแต่งกิ่งควบคุมให้อยู่ในระยะที่ต้องการนะครับ แต่ไม่แนะนำให้ปลูกต้นไม้ในลักษณะเป็นพุ่มเป็นแนวแบบนี้ แล้วปล่อยข้ามปีเป็นพุ่มยืดยาวออกไป แล้วก็ตัดปีละครั้งแบบนี้ไม่ดีเลยครับ เพราะจะทำให้พุ่มโปร่ง แล้วก็ไม่สามารถจะสร้างพุ่มใบที่ทึบสวยงาม จำนวนกิ่งก้านน้อยลง เราก็จะเห็นดอกน้อยลงนั่นเอง จะบอกว่ามีข้อดีเพียงอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ ข้อด้อยอย่างหนึ่งของเจ้าโมกลาหรือโมกบ้านก็คือนี่เลยครับ ด้านล่างที่ทุกท่านเห็นก็คือว่า พอปลูกไปเป็นระยะเวลานานๆแล้วเนี่ย เมื่อเราทำการตัดแต่งกิ่งเขาน้อย เราก็จะพบว่าทรงพุ่มด้านล่างนั้นก็จะโล่งมากๆเลย ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยอยากจะได้พุ่มไม้ที่มีความเขียวขจีจะหลดลงไปถึงตัวพื้นดินเลย ซึ่งเจ้าโมกนั้นจะให้ไม่ได้ นี่เป็นข้อด้อยที่เกิดขึ้นจากโมกนั่นเอง แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เขียวขจีทั้งพุ่มแบบนี้ ตลอดไปนะครับ ถ้าหากเรามีการตัดแต่งกิ่งในระยะแรกๆดีๆเนี่ย แล้วก็มีแสงแดดดีๆ ตัวเขาเองก็จะให้พุ่มที่เขียวขจีตั้งแต่ตัวโคนแล้วก็ไปสู่บริเวณด้านบนเลยครับ ลองนำเคล็ดลับดีๆแบบนี้ไปใช้ดูนะครับ ไอเดียในการปลูกต้นไม้ แล้วก็นำไปใช้ในการประดับตกแต่งสวนของท่าน มีอยู่เป็นประจำในช่วงมือเย็น108 พันไอเดียนะครับ อย่าลืมกด playlist อื่นๆ ของมือเย็น108 พันไอเดีย ท่านจะได้ไอเดียในการที่จะนำต้นไม้ไปใช้ในการปลูกประดับตกแต่งสวนของท่านนั่นเอง และถ้าหากท่านปลูกต้นไม้แล้วประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลง และตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดแล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจาก Apply Chem ประเทศไทย ซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรค แล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือ ไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเราให้เป็นอันตรายต่อตัวเรา ลูกของเราสัตว์เลี้ยงของเรารวมไปถึงระบบนิเวศที่เรารักด้วยนั่นเอง หากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทย นอกจากนี้ท่านสามารถจะ add ไลน์คุยกับ Apply Chem ได้โดยตรงส่งเร็วด้วยนะครับสำหรับช่องทางนี้ หากท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ มีต้นไม้อีกหลายๆต้นที่ท่านยังไม่รู้จักมือเย็นเชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปเกี่ยวกับสาระดีๆในการปลูกต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆท่านจะได้รับข้อมูลอย่างนี้ก่อนใคร และอย่าลืมว่าถ้าหากท่านถูกใจคลิปนี้ และรวมไปถึงอยากจะแบ่งปัน คลิปเกี่ยวกับการปลูกต้นโมกเพื่อใช้งานในลักษณะนี้ด้วย แล้วก็เชิญชวนท่านได้กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ นอกจากโมกราหรือโมกบ้านจะสร้างรั้วต้นไม้ที่ให้ดอกสีขาวแบบนี้ได้ มีคู่แข่งของเขาอีกต้นหนึ่งก็คือแก้ว ก็สามารถจะดลบันดาลพุ่มใบที่เขียวขจีแน่น และก็รวมไปถึงให้ดอกสีขาวๆได้ด้วยเช่นเดียวกัน มีกลิ่นหอมทั้งคู่ ลองตัดสินใจเลือกดูนะครับ